สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ น้องๆ ป้าน้าอาที่น่ารักทุกคนครับผม ครับผม มื้อนี้มากินข้าวบ้านเอื้อยครับ มีผัดกะเพราครับ หลานเฮ็ดให้กินครับ ผัดกะเพรา แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงครับผม ครับผม ลงมือเลยครับ เดี๋ยวลงมือกินข้าวเลยครับ มาครับ มากินแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงกัน แม่เป้งก็มีครับผม นี่แม่เป้ง
โอ้ย เลือดเต็มถนน
โอ้ย น้ำลายแตก <laughs> คำแรก คำแรกครับ
เอามาหอน
แซ่บแซ่บ หอมหอมผักกะแยงครับ หลานเอาผักกะแยงใส่น้ำ นี่ครับผักกะแยง ไข่มดแดงครับนี่ มาครับผม
นี่ไง
ลองตั้งกันดู มาครับ มา มากินด้วยกัน ซิมผัดกะเพรา น้ำลายแตก ยกนิ้วให้แล้วครับหลาน ครับ ครับ มาครับ กินข้าวแลงกัน น้องแพรวเปิดไฟให้หน่อยสิ เปิดไฟให้น้าหน่อย ไข่มดแดงครับพี่น้อง อาหารชั้นสูงครับ มาครับ มา แซ่บแซ่บอีหลี อาหารชั้นสูง ของหากินยากครับผม แซ่บอีหลีครับ มา มาครับ ผมจะเอาแม่เป้งให้เบิ่ง แม่เป้ง แม่เป้ง เห็นบ่ แม่เป้งไข่มดแดง ครับ
มีหมาหน่อยนะ
ผัดกะเพราครับผม ใครมากินข้าวครับ อยู่มาเลย มาเลย ไข่มดแดง ไข่มดแดงครับพี่น้อง
อุ๊ย น่ารักจังเลย
ฟินในปากเลยครับ แบบปะปะ ครับ ของหากินยากครับ อร่อยมาก ให้เลย ครับผม ลาก่อนครับ ครับผม เดี๋ยวผมกินข้าวต่อครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ รักทุกคนครับผม สวัสดีครับ